สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับหมอนิ่มอีกแล้วนะคะ วันนี้จะเป็นการดูดวงดวงสิ้นปีนะคะ ประจำเดือนเนาะของคนที่เกิดในเดือนสิงหาคมค่ะ ประจำเดือนธันวาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะคะ การดูดวงนี้จะเป็นการดูดวงโดยรวมอย่างที่หมอบอกในทุกคลิปนะคะ ไพ่ของหมอจะไม่เฉพาะเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะ ขอให้ท่านรับแต่พลังงานที่ดีสิ่งที่ใช่ อันไหนไม่ดีไม่ใช่ทิ้งไว้ณที่นี้นะคะ ก่อนจะไปรับชมในคลิปวิดีโอนี้หมอนิ่มฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดทุกคลิปการแจ้งเตือนใหม่ๆของหมอหรือเป็นค่าครูให้หมอสักนิดนึงนะคะ ฝากติดตามในเพจ Facebook nimsawan ศูนย์สาม ใน TikTok nimsawan ศูนย์สาม แล้วก็ใน YouTube nimsawan ศูนย์สาม นะคะ หมอจะทำคลิปลงแทบจะทุกวันนะ ถ้าเกิดว่าไม่มีเหตุบังเอิญหรือต้องจำเป็นติดงานอะไรบางอย่างนะคะ ขอให้ลูกดวงนะที่ผ่านเข้ามาเห็นในคลิปวิดีโอนี้นะคะ เป็นดวงของคุณนะ ทำสมาธิตั้งจิตอธิษฐาน เอ่ยชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดทุกครั้ง ขอให้ไพ่ของหมอเปิดออกมาด้วยความแม่นยำนะคะ วันนี้จะเป็นการดูดวงนะคะ ในด้านการงานการเงินชีวิตคู่คนที่โสดไม่สนิทความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนคนที่โสดสนิทในด้านสุขภาพโชคลาภนะคะ ว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงในด้านใดบ้าง หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านอยากจะบอกกล่าวหรือเตือนอะไรกับคุณในเดือนสิ้นปีนะคะ ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามานะ ขอหมออนุญาตเปิดไพ่สักครู่นะคะ ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาประสบความสำเร็จในสิ่งที่มุ่งหวังนะคะ หยิบจับอะไรก็ขอให้เป็นเงินเป็นทอง พบเจอแต่คนที่ดีศีลเสมอกันเข้ามานะคะ มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานอุปสรรคใดๆก็ขอให้พ้นผ่านไปนะคะอ่าเรามาดูกันเลยนะ อันดับแรกค่ะ ไพ่ขึ้นมาค่อนข้างจะสวยนะคะ โอ้ มีความโชคดีเรื่องการเงินแน่นอนไม่ต้องกลัว เรื่องการงานนะคะ หมอต้องบอกเลยว่าแบ่งเวลาให้ถูกนิดนึง เพราะว่าบางทีคุณทำงานมาก เวลาพักผ่อนอาจจะน้อยนิดนึงนะคะ อาจจะมีความการพักผ่อนน้อยความเครียดความกังวลในงานร่วมด้วยในไพ่ใบนี้ แต่ลักษณะคุณมีความอดทนความพยายาม จะสมเหตุสมผลในเรื่องการงานหรือว่าทำงานมากกว่าสองทางนะคะ ในไพ่ขึ้นมาในกรณีเนี้ย คือคุณอยากจะทำอะไรให้มันได้มากขึ้น หรือว่าปันผลประโยชน์ในเรื่องการเงินให้มันดีขึ้น เพราะว่ามีการ support ในเรื่องของครอบครัวคู่ชีวิตมากขึ้น ลักษณะประมาณนี้การงานมันก็จะมีผลตามเข้ามาด้วยนะ สิ่งที่หมอบอกค่ะ แต่ไพ่ขึ้นมาดีนะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าเจ้าที่ในการทำงานเนี่ยบอกกล่าวท่านตลอดนะคะ ท่านจะให้โชค หรือว่าหนุนดวงในเรื่องการเงินการงานมีความมั่นคงความมั่งคั่งในเรื่องการงานแล้วอุปสรรคก็จะไม่มีนะที่หมอบอกค่ะ มันอาจจะมีบ้างเล็กน้อยในความคิดความเครียดความกังวลของเรา แต่คุณจะตัดได้หรือว่ามองการไกลได้มากขึ้น หรือมีแสงสว่าง ในวันที่เรารู้สึกว่าเราท้อใจหรือเราไม่โอเคกันเรื่องการงานนะคะ มันจะเหมือนมีพลังงานบางอย่างที่มาหนุนนำให้คุณว่าต้องไปทางซ้ายหรือไปทางขวาดี เดินต่อไปไม่ต้องถอยหลังลักษณะประมาณนี้ก้าวไปความผิดพลาดในอดีตอ่ะมันเป็นบทเรียนที่สอนคุณได้ดีในเรื่องการงานนะที่หมอบอกค่ะ ช่วงนี้โอเคค่อนข้างไปได้ราบรื่นและไปได้สวยนะในไพ่ขึ้นมาค่อนข้างมีความเป็นผู้นำในเรื่องการงานค่อนข้างจะอิทธิพลในด้านการทำงานจะดีมากขึ้นที่หมอบอกนะคะในเดือนนี้นะคะ ใครที่เป็นผู้นำในเรื่องของการ การเขาเรียกอะไรทำงานในการที่ใช้สติปัญญานะคะ สมาธิหรือแม้กระทั่งทำงานที่เป็น เหมือนการพูดคุยโฆษกลักษณะประมาณนี้นะคะ ค่อนข้างจะมีสติปัญญาเฉลียวฉลาดในเดือนนี้ค่อนข้างจะมีความสติเปรื่องนะคะ คือปัญญาราบรื่นที่หมอบอกลักษณะประมาณนี้หรือใครทำงานที่เกี่ยวกับ เอ่อ เกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้ที่หมอบอกลักษณะประมาณนี้ครูบาอาจารย์หรือการดูดวงเหมือนหมอก็ได้นะคุณค่อนข้างจะมีสติสัมปชัญญะมีสมาธิมากขึ้นหรือว่ามีคนที่เจรจานำพาสิ่งดีๆมาให้คุณหรือคุณออกไอเดียในการทำงานความคิดสร้างสรรค์อะไรใหม่ๆหรือว่าการเสริมต่างๆด้วยบุญบารมีเนี่ยค่อนข้างจะไปในทิศทางครูบาอาจารย์ท่านผลักดันไปได้สูงนะคะในไพ่ขึ้นมาเนาะขอให้ประสบความสำเร็จในทุกด้านที่มุ่งหวังเช่นกันค่ะมาดูในด้านของคู่ครอบครัวในเดือนนี้นะคะอะไรก็ง่ายได้ได้ง่ายๆลักษณะประมาณนี้อาจจะมีของขวัญของกำนันของถูกใจมอบให้กันระหว่างสิ้นปีหรือปีใหม่ก็ได้หรือมีเกณฑ์จะมองหาอสังหาริมทรัพย์ร่วมกันในอนาคตนะคะหรืออยากจะทำอะไรธุรกิจที่เป็นของเราเองมีอยู่แล้วเนี่ยอาจจะขยายสาขาหรือเพิ่มเติมอะไรมากขึ้นค่อนข้างจะไปในทิศทางที่ดีขึ้นถ้าคนทำงานเกี่ยวกับครอบครัวด้วยกันนะคะร่วมกันนะ คุณจะมีศักยภาพในการทำงานหรือมีประสิทธิภาพในการตกลงปรงใจการพูดคุยหรือการตัดสินใจอะไรบางอย่างค่อนข้างจะเด็ดขาดทั้งคู่นะคะค่อนข้างไปในทิศทางที่ดีนะสิ่งที่หมอบอกค่ะมาดูคนที่โสดไม่สนิทความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนความโชคดีเข้ามาแล้วเพราะคุณรู้สึกว่ามีดาวเด่นความโดดเด่นความสวยงามความเข้ามาอิสระในตัวคุณค่อนข้างจะเห็นชัดในเดือนนี้คุณมีโอกาสประสบความสำเร็จสูงในด้านการงานหรือสิ่งที่คุณมุ่งหวังนะคะค่อนข้างจะไปในทิศทางที่ดีขึ้นพ้นผ่านอุปสรรคอะไรที่มันไม่ดีไม่ใช่คุณรู้สึกว่าคุณปล่อยผ่านและค่อนข้างจะชัดเจนสิ่งที่หมอบอกความเห็นชัดในเรื่องของคู่ชีวิตเข้ามาเนี่ยคุณรู้สึกรักตัวเองมากขึ้นหวงแหนความเป็นตัวเองในไพ่ขึ้นมาก็จะเจอคนที่ดึงดูดพลังงานด้านที่ดีเหมือนคุณเช่นกัน เพราะช่วงนี้เราอาจจะเป็นฝ่ายเลือกเขาไม่ใช่เขาเขาเลือกเราแล้วก็ได้ที่หมอบอกนะคะพบเจอคู่ดีคนที่ใช่บางทีอย่า อย่าเอาแต่ใจมากเกินไปนะคะที่หมอบอกนะคะบางครั้งก็ต้องมีเหตุมีผลบ้างมันจะได้เคลียร์กันลงตัวในเรื่องของถ้ามีปากมีเสียงกันบ้างเดี๋ยวมันจะเคลียร์กันได้ที่หมอบอกค่อนข้างจะไปในทิศทางที่ดีนะคะเข้ามาแล้วเลือกให้ถูกที่ถูกทางแล้วเราจะได้คนที่มันดีมาดูในด้านของคนโสดนะคะที่หมอบอกนะคนโสดค่ะมีโอกาสคนเข้ามาขายขนมจีบเด็กกว่าอายุน้อยกว่าหรือว่าเป็นผู้ใหญ่ไปเลยในบางกรณีเข้ามาทั้งเด็กและผู้ใหญ่นะคะคุณมีโอกาสเลือกถ้าเลือกเด็กมากเกินไปเขาก็อาจจะ รูปร่างหน้าตาเป็นเด็กแต่นิสัยเหมือนผู้ใหญ่บางคนอาจจะเป็นผู้ใหญ่แต่หน้าตานิสัยเหมือนเด็กก็ได้นะคะที่หมอบอกนะต้องขอโทษเสียงที่เข้ามารบกวนด้วยนะคะเพราะหมออยู่คอนโดเนาะมันก็อยู่ติดกับถนนอาจจะมีเสียงดังบ้างนะคะต้องกอบกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะมาดูในด้านของถ้าคุณเปิดใจรับเนี่ยคนที่มีคู่เข้ามาเนี่ยที่หมอบอกอะ ถามว่าให้เวลาตัวเองหน่อยเลือกตัดสินใจไม่เป็นไร เราคุยได้อะค่ะ เราโฟกัสได้ตัวเราเองต้องการอะไรนะ จุดนี้คุณก็จะเจอคนที่มันพร้อม ถ้าเกิดคนที่เคยผิดหวังเสียใจในเรื่องของครอบครัวหรือคู่ชีวิตมาแล้วที่ว่าเขาปันใจหรือมีคนอื่นไปเนี่ย ตอนนี้เขาจะคิดได้หรือกลับกับปรับปรุงตัวได้ว่าเขาทำผิดพลาดกับอดีตกับเราไปแล้วอ่ะคุณจะเริ่มต้นสิ่งที่มันดีและมันใช่เข้ามาในชีวิตนะคะ ไม่มีคำว่าสายในไพ่ใบนี้การเริ่มต้นการแก้ไขปรับปรุง บางครั้งโอกาสมันมีให้การเริ่มต้นใหม่เสมอ บางครั้งผิดพลาดไปแล้วมันไม่เกินสามครั้งสิบครั้งที่หมอบอกมันมีโอกาสปรับปรุงตัวเองค่ะ ดูการกระทำมากกว่าที่คำพูดแล้วคุณจะเจอคนที่มันใช่จริงๆนะคะ มาดูในด้านของ โชคลาภนะคะ อาจจะเป็นเด็กให้โชคนะ ในลักษณะประมาณนี้ที่หมอบอกนะคะ เด็กให้โชคให้ลาภหรือไปสถานที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือว่าเลขธูปครูบาอาจารย์เราที่เราจุดธูปไหว้ขอพรท่านก็ได้นะคะ มีความโชคดีนะ ดวงลอตเตอรี่เข้ามานะคะ ถ้าจะซื้อซื้อเลยนะที่หมอบอก มีโอกาสได้มาแบบฟลุกๆโชคลาภ อย่าลืมนะคะในไพ่เตือนนะ หมั่นกรวดน้ำอุทิศส่วนบุญกุศลให้ครูบาอาจารย์และเจ้ากรรมนายเวรนะคะ เราจะได้จากหนักเป็นเบาจากร้ายจะกลายเป็นดีนะคะ นั่งสมาธิปล่อยปลาเติมน้ำมันตะเกียงที่หมอบอกนะคะ หรือถวายบริจาคเงินกับพระภิกษุสงฆ์ตามโรงพยาบาลพระสงฆ์องค์เจ้าที่ท่านเจ็บป่วยก็ได้ ตามโรงพยาบาลก็ได้ แล้วก็ล้างเท้าพ่อแม่นะคะ พระในบ้านสิ่งศักดิ์สิทธิ์สำคัญที่สุดที่หมอบอกนะคะ คุณก็จะได้รับแต่พลังงานที่ดีสิ่งที่ใช่ไป บางครั้งบางกรณีเราหาทางออกชีวิตไม่เจอเรารู้สึกเหมือนติดลบ ไปล้างเท้าพ่อแม่นะคะ ขอพรพ่อแม่ซะโชคลาภพระในบ้านเนี่ยเป็นบุญกุศลที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่หมอบอก จะทำบุญที่ไหนก็ไม่อานิสงส์แรงเท่ากับบุญคุณกับพระในบ้านก็คือพ่อแม่นะคะ สิ่งที่หมอบอกนะคะ ท่านเป็นร่มโพล่มไทรของเรานะคะ บางคนบางกรณีอาจจะโกรธงอนไม่เข้าใจกันก็ปรับความเข้าใจกับท่านอโหสิกรรมให้ท่านตอนที่ยังมีชีวิตอยู่ดีกว่าเรานั่งร้องไห้เสียใจแล้วมาขอ อโหสิกรรมกันที่หลังเนาะมันก็จะไม่มีอะไรดีขึ้นที่หมอบอกคิดดีทำดีปฏิบัติดีคุณก็จะได้แต่สิ่งดีๆเข้ามานะคะ เนาะ แล้วก็ขอให้มีแต่สิ่งดีๆพลังงานด้านที่ใช่ไปที่หมอบอกนะคะ อ่าหมอขอกราบอนุโมทนาบุญด้วยนะคะ ขอให้บุญรักษานะ คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สำเร็จสมปรารถนานะคะ หยิบจับเงินล้านเงินแสนปลดหนี้หมดสินธุรกิจการงานเจริญรุ่งเรืองนะคะ ให้ประสบความสำเร็จในสิ่งที่มุ่งหวังทุกประการ ขอให้พบเจอคู่ดีศีลเสมอกันเข้ามานะคะ ได้สวมแหวนแต่งงานจดทะเบียนสมรสถูกต้องตามกฎหมายทั้งไทยและต่างประเทศนะคะ คราวนี้หมอก็ขอกราบอนุโมทนาบุญนะคะ ขอให้บุญรักษาทุกท่านนะคะ ไม่ว่าจะเดินทางขึ้นเหนือล่องใต้ก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยนะคะ สวัสดีปีใหม่ล่วงหน้าเลยแล้วกันนะคะ สิ่งที่หมอบอกนะ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะคะ ขอเป็นปีที่ดีของทุกท่านประสบความสำเร็จ หยิบจับเงินล้านเงินแสนปลดหนี้หมดสินนะคะ นอนหลับก็ขอให้ได้ เงินหมื่นตื่นก็ขอให้ได้เงินล้านนะคะ ให้ร่ำรวยทุกคนนะ หมอขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาทุกท่านนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ